สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ แปรงสีฟันซิสเทม a ซอฟต์แอนด์สลิม ป๊อกกี้โฮซัม ช่วงที่แล้วได้รู้เคล็ดลับความหอมของดีเจคุณพ่อลูกหนึ่งกันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาเมาส์ภรรยา กับบทลงโทษของผู้แพ้จะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
อ้าวอ้าวเพลินกันใหญ่
เออ
อันนี้ก็คือเป็นห้องรวมของเล่นของน้องพอลเหรอคะ
มันเป็นไปโดยปริยายเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าห้องนี้จริงๆทำขึ้นมาช่วงโควิดพอดีนะไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีพื้นที่ที่เขาได้วิ่งเล่นในบ้านเพิ่มขึ้น
อ๋อ อืม อ่
ครับ
อะไรเงี้ยมัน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 ไม่ได้ทำเพราะโควิดหรอกแต่มันเสร็จช่วงโควิดพอดีแล้วแบบโหโชคดีมากเลย
า ค่ะ
ได้ใช้
อือฮะ
ที่เขาได้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาได้ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่อะไรอย่าง
พอดีใช่ไหม
อ
เงี้ย
ืมพอมีข้อมูลมาบ้างว่าพี่จ๋าเป็นคนเรียบๆเรื่องช้อปปิ้งล่ะ
โอ้โห
นี่ไงอ่ะเห็นไหมต้องค่อยๆไปทีละเรื่องเออ
พอเสียงเปลี่ยนปุ๊บไม่เรียบแล้ว
โอ้โห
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 มันคนละเรื่องนี่เรียบแต่ว่าไม่ได้ตายแล้ว
แล้วอย่างของเล่นลูกมีใครเบรกกันไหมฮะ
พี่เบรกนะพี่เบรก
ได้มาส่วน
เป็นกลายเป็นพี่อ่านที่
อ๋อพี่เบรก
พี่อ่านเบรกคือ
เบรกแล้วจริงเหรอฮะ
แต่ว่าน้องพอไม่อยากได้อะไรเลยนี่เป็นสิ่งที่เจ๋งมากเลย
อืม ค่ะ
ณวันนี้นะพี่ไม่รู้หลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนไปยังไง
อืมอ่ะเบรกเรื่องของเล่นได้แล้วเบรกเรื่องช้อปปิ้งของภรรยาได้ไหมฮะ
ครับ
<laughs> อันนี้คนละส่วนแน่เลย
คือในความเป็นจริงนี่เราไม่ได้พูดอวยนะภรรยาพี่เป็นคนใช้เงิน เยอะ
อ๋อนึกว่าเออใช้เงินเป็นเออ
ไม่ ใช้เงินเป็นใช้เงินเยอะ
แต่เขาหาเงินเก่ง
อ่าอ่ะก็สมเหตุสมผล
เขา นึกออกป่ะ แล้วก็คือเขาก็จะบอกว่าแบบเขาหาเองใช้เองก็ได้ อะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เป็นคนซื้อไปเรื่อยหรือแบบ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ฟุ่มเฟือยไม่เลยเขาซื้อเขาซื้ออย่างมีเหตุผล
อือหือ
แต่เป็นเหตุผลของเขาเท่านั้นเอง
เหตุผลของเขาชอบคำนี้ถึงขนาดบอกว่าตอนมีช่วงที่เลิกกันพี่อ่านไปต่างประเทศพี่จ๋าก็โทรมาฝากซื้อของ
นั่นเลิกกันแล้วนะไม่ไม่คุยกันเกือบปีนะตอนนั้นคือเลิกจริงๆพี่ยังจำได้เลยว่าไปไปปารีสไปกับเพื่อนฝากดูอันนี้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 นี้ให้ด้วย
เฮ้ย ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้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 
เป็นสิบอันแล้วอะ
อ่า
โอ้
ซึ่ง
เฮ้ย
สิบอันแล้วอะ
ปากระเป๋าหนึ่งอ่ะ
น้ำเสียงตอนฝากซื้อเป็นยังไงพี่ตอนนั้นอะ
ไม่พิมพ์
อ๋อ
พิมพ์
อ๋
พิมพ์
พิมพ์พิมพ์พิมพ์พี่ก็บอกเพื่อนบอกเฮ้ยต้องเข้าร้านนี้ด้วยนะแป๊บหนึ่งแต่มันเป็นร้านเสื้อผู้หญิงไงมีคนฝากดูของเข้าไปดู
อ
ค่ะ
พี่ก็หยิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบว่าถ่ายรูปแชะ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 ส่งไปเพื่อนก็มามาพลิกราคาดูปึ๊บ แล้วเพื่อนพี่พูดว่า เอาเหรอชุดเมื่อกี้เหรอเอาเหรอ
อ่า
พี่บอกอืมเขาเอาแล้วเพื่อนพี่พูดว่าอะไรวะ
อ่ะฮะ
ผมใครได้เป็นแฟนสวย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่อันตอบว่าไงอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนเรื่องนี้พี่จ๋ารู้ไหม
รู้พี่เคยพูดแล้วว่าใครได้เป็นแฟนซวยชิบหายเลยพี่ก็อืมแต่ว่าแต่ว่าเขาจ่ายเอง
รู้นะ เออ เออ อืม อ๋อ
เขาจ่ายเองเพราะฉะนั้นจริงๆพี่ว่าคนฟุ่มเฟือยคือคนที่ใช้เกินตัว
อ่
อ่า
ใช่ใช่
า
เข้าใจป่ะแล้วเขาไม่ได้ซื้อไปเรื่อยเปื่อยนะทุกวันนี้ชุดนี้สามสี่ปีแล้วเขายังใช้ได้อยู่เลย
ต้องรู้ตัว อืม อ่านี่ไง
อืมมีเป้าหมายในการใช้
เห็นไหมเอออันนี้ก็เป็นเรื่องของภรรยา มาที่น้องพอบ้าง
อื
เห็นน้องผมบอกว่าน้องพอนี่คือเหมือนพี่อั๋นมาก
ม
โอ้โห
คือสองขวบนะ
เออ เขาได้
อันน้อยอันน้อย
สองขวบ แต่เห็นมีแบบนั่งไขว่ห้างทาลิปมันอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออนิสัยนะนิสัย พี่รู้สึกว่าเรามีอิทธิพลต่อเขาสูงมาก
อ่า
ครับ
เขาเลียนแบบเรา
เช่นอะไรบ้างครับพฤติกรรม
คือพี่พี่ดมยาดมเขาดม
จริงเหรอ
ทำตามเหรอเรียนรู้อย่าง
ใช่
เรียนแบบ
เงี้ยเหรอ
และเขา
คุณ
อ๋อ
แล้วเขาจะมีความสุขมากที่เขาได้ทำแล้วเหมือนเราซึ่งจริงๆแล้วพี่จ๋าห้ามพี่จ๋าบอกไม่ควรให้เขาดม
พ่อ
ค่ะ
แต่บางครั้งมันแบบเขาไม่ได้ดมจริงๆหรอกเขาเอาไปแบบแตะ
อ่าเหมือนกับทำ
เดียว
แตะ
ทำท่า
เออพี่ก็อ่ะเอาไป เขาก็จะต้องโวยวายว่าเขาจะต้องขออันนี้เพื่อไปใส่นิ้ว
ต้องเหมือนพ่อ
อ่า
ก้อยแล้วก็ยืนดมแล้วก็จะหันมามองหน้าแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เหมือนไหมอ่า
นึกออกป่ะทุกเรื่องเลยเรื่องเล็กเรื่องน้อยเป็นเหมือนกันหมด
หมอทำคลอดคนเดียวกัน
บอกคนเดียวกัน
อ้าวจริงเหรอ
จริงๆลูกเราเหมือนเป็นญาติกันลูก
อ๋อ
ใช่
อ๋
ลูกพี่กับ
เออ
อ
คนเดียวกัน
เพราะมาแบบจากที่เดียวกันอุ้ยไม่เข้าพวก
ค่ะ ว้าย
อะไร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 
และนี่คือคำถามข้อสุดท้าย นี่คือคำถามข้อสุดท้ายพี่เจมส์ต้องคิดเยอะจริงเพราะข้อนี้สองคะแนนโอกาสตีเสมอของพี่
ครับ เนี่ยตอบผิดติดเขาเลยนะ
ถามว่าระหว่างหนึ่งลูกชายของพี่อั๋น กับสองลูกชายของพี่เผือกตอนแรกเกิดใครหนักกว่ากันค่ะ
ไอ้ลูกผมมาทราบ
ทราบใช่ไหมคุณจำได้
ทราบ
คุณจะให้ข้อมูลเขาหน่อยไหมว่าลูกคุณหนักเท่าไหร่
ไม่ให้
เออคิดว่าลูกเขาหนักประมาณเท่าไหร่
ลูกพี่เผือกสามเกือบสี่อ่ะ
คิดว่าประมาณสาม
สามจุดเจ็ด สามจุดเก้าผมผม
ประมาณนั้นคิดว่านั้นนะ
ประมาณนั้นอ่ะ
คุณจะเปลี่ยนเปล่า สิ่งที่วิเคราะห์เนี่ย
เอ้ยโอ้ลูกน้ำหนัก
ให้บอกเหรอลูก
บอกไหมบอกหน่อยไหมล่ะอ่ะคุณนำเขาสองคะแนนนะ
ลูกพี่เผือกลูกพี่เผือกจ้ำม่ำเลยผมจำได้ว่าจ้ำม่ำ
สามจุดหก
เฮ้ย
เห็นไหมผิดไปนิดเดียว
เออ
สามจุดหก
แต่ว่าอย่าลืมนะลูกพี่กินซุปไก่ดำคุณหญิงย่านะ
เออโอ้โหโอ้มันทนแข็งแรงเลย
เออ ไม่คนนี้คนนี้ก็สมบูรณ์มากคนนี้ก็สมบูรณ์มาก
จริง
ก็ที่ สามจุดหก เนี่ยก็ได้ซุปไก่ดำคุณหญิงย่าเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า
และนี่ขอโทษเมียเราชื่อเดียวกันด้วยนะ
ใช่
เออว่ะ
ใช่ทุกอย่าง
จ๋าเหมือนกัน
พี่จ๋าลูกจ๋าไม่แล้วผมแพ้ไม่ได้แล้วไงมัน
คุณแพ้ไม่ได้ข้อที่สองคะแนนพี่เจมส์
ผมต้องภาวนาให้พี่เผือกตอบผิดอย่างเดียวแต่ผมว่าเออผมตั้งไว้ที่
เออ
สามจุดหก นะ สามจุดหกมีมากหรือน้อยกว่าแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ อ่ะ
ผม
คุณว่า
มา
ผมว่าน้องพอลน้ำหนักเยอะกว่า
นั่นแสดงว่าคุณตอบข้อหนึ่ง
ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ
ผมก็แฟร์ๆกับ คนแข่งผู้ร่วมแข่งเกมของผมงั้นผมตอบอีกข้อไปก็ได้
อ่า ค่ะ คุณตอบสอง
ผมว่าพอสามจุดสี่
ลูกครับ
ลูกครับ สามจุดหก
โอเค เอาเป็นว่าข้อนี้จะสรุปรู้ผลแล้วนะว่าพี่จะตีเสมอได้ไหมพี่เจมส์
เอาอย่างนี้ฮะก่อนที่จะเฉลยพี่อันครับ ผมขอทราบบทลงโทษหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ชัวร์เหรอ
ทำไมดูหงองอ
จะได้รู้ไปว่าจะต้องเจออะไร
บทลงโทษง่ายๆเลยนะฮะก็คือให้คุณน่ะ
อะไรครับบทลงโทษ ฮะ
ดูดนมจากขวด
โอ้ยง่ายดิ
เฮ้ยก็ไม่ไม่ยากไม่ยาก
โอ้ยโอเค โอเค
แต่
ฮะ
เอ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยรอยยิ้ม
แต
ไอ้ใน่ ในขวดมันอะไรอ่ะ
แต่ในขวดนั้นเป็นยาขม
ใช่นึกว่าหล่อทั้งถ้วยตอนแรก
เจมส์จะได้สุขภาพดีแล้วก็ห่างไกลจากการร้อนใน
เดี๋ยวนะชอบคำนี้
แผลพุพองในปาก
เจมส์จะได้สุขภาพดี
ทำไมทำไมเล็งมาที่ผมแล้วไม่เผือกสุขภาพดีอะพี่เหมือนพี่รู้คำตอบแล้วอะ
ไม่อย่างมากก็เสมอผมลอยตัว
ฮะ
คำตอบอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
สามจุดสี่น้องพอสามจุดสี่นะ
เออลืมคิดไป
ว่า
คลอดก่อนกำหนดนี่หว่าคลอดก่อนกำหนดนี่หว่า
ชอบจังหวะไม้ตกอ่ะ
โอ้ตายตาย
ไม่ตายยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้และคำตอบคือ
ตายหรอกไม่ตายหรอกมั้ง
และคำตอบคือ สองลูกครับค่ะ พี่เผือกได้อีกสองคะแนนรวมเป็นสี่คะแนน ส่วนคุณเจมส์วันนี้คุณเป็นคนที่ฟอร์มแบบ top มาก
ครับผม
วิเคราะห์ดีทุกข้อ
คนเรามันต้องไปทักฝั่งหนึ่ง
มั่นใจทุกข้อ
ครับ คนเรามันจะไปไหนมันต้องไปสักฝั่งหนึ่ง
ใช่พี่มันสุดจริงๆเพราะพี่ไปฝั่งที่ได้ศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแนน
เพราะฉะนั้น ขอมอบโล่เกียรติยศนี้ให้
ครับเปลี่ยนเป็น
เป็นเกียรติเป็นสีแก่วงตระกูลนะฮะ
เออ
เป็นซุปไก่คุณย่าได้ไหมครับ
ได้เลยน้องพอเท่าไหร่
ครับ
โอ้โห
ครับ
เออ
น้องพอสามจุดสาม
เนี่ยผม
เดี๋ยวกันสิ
แถวเนี้ยเออสามจุดสาม
ผมว่าเนี่ยพ่อจ๋าก็ตามอยู่ตลอด
ฟังก่อนสิ
สามจุดสามก็ไม่เล็กแล้วแต่ สามจุดหกนี่ถือว่า
ใช่ถือว่าใหญ่ ใหญ่มาก
แต่ว่า
เฟื่องฟูมาก
น้องพอคลอดก่อนกำหนด
ใช่เออน้องพอ
สามจุดสาม ก็ยังถือว่าสมบูรณ์นะคะ
ใช่น้องพอข้อกำหนดหนักกว่าลูก
อ๋อ
สามจุดสามนี่ใหญ่แล้ว
ผมอีกใช่ไหมใช่ไหมแต่ลูก
ใช่
ใช่
ครับอ่ะลูกครับเนี่ยสามจุดหกไง
อันนี้เกือบจะไม่ปกติแล้วเพราะสามจุด
อ๋อ
เออ
หก
จำมั่มดีจำมั่มดีโอเคครับอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
เออน่ารัก อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวยังมีเวลาให้คุณอยู่ฮะ
โอ้โห
ในมือเนี่ย
มีเวลาเต็มที่เสมอ
ผมเกลียดสายตาทุกคนที่จ้อง
ไม่แต่จริงวันนี้ดีจริงๆนะพี่อ่านคือมันคือมาบ้านพี่ได้เห็นอะไรหลากหลายมุมเห็นถึงการใช้ชีวิตแล้ว
ครับ
ย้อนไปตั้งแต่ต้นเลยที่แบบคนมองว่าแบบโอ้น่าอิจฉาชีวิตดีลูกน่ารักก็เป็นความสุขที่เราได้สัมผัสได้เห็นกันในวันนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เชียร์ก็มีอีกหนึ่งต้องบอกว่าเป็นรูปแบบของความสุขที่สร้างได้ง่ายๆนะคะแล้วก็จะเป็นถือเป็นการบอกบุญก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ในสิ่งที่เชียร์ถืออยู่ในมือนี้นะคะก็คือหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลนิธิ Miracle of Life นะคะได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพรค่ะซึ่งหลวงพ่อโสธรมีพุทธคุณในเรื่องค้าขาย
ครับ
เมตตามหานิยมนะคะแต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าด้านหลังเหรียญนะคะจะมีการสลักนามสกุลนะคะสำหรับผู้ที่สั่งจองและนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารด้วยนะคะแบบแรกค่ะเป็นด้านบนตรงนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาหนึ่งองค์สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแบบที่สองเป็นเหรียญเนื้อทองแดงมันปูหนึ่งองค์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็แบบที่เชียร์ถืออยู่นี่เป็นชุดใหญ่ที่ต้องบอกว่าพิเศษเลยนะคะเพราะว่าเป็นชุดประจำตระกูลมีแปดเหรียญซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาหนึ่งเหรียญเหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาลงสีประจำวันเจ็ดวันเจ็ดสีชุดนี้เพียงชุดละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจจะบริจาคให้กับโครงการนี้สามารถสั่งจองได้เลยนะคะซึ่งรายละเอียดเราจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดสั่งจองวันนี้จะได้รับพระในเดือนพฤศจิกายนค่ะแล้วก็รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายบริจาคให้กับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในมูลนิธิ Miracle of Life นะคะซึ่งต้องบอกว่างานนี้เราได้ทั้งความเป็นสิริมงคลแก่วงตระกูลแล้วก็ได้ร่วมทำบุญไปอีกด้วยค่ะ
ครั บสาธ
ฝากุไว้นะคะโอ้จบเต็มอิ่มมีความสุขสนุกสนานวันนี้ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะคะบ้านคนดังคนนี้นะคะขอบคุณพี่อ่านมากๆนะคะแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับ
สีสันความสนุก หวานขมผสมกันไปนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่เผือกพี่เจมส์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชียร์
ขอบคุณครับน้องเชียร์ครับขอบคุณพี่เผือกครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับ The Red Ribbon นะคะไฮโซโบเยอะ Outdoor ครั้งหน้าจะไปบุกถิ่นคนดังเยือนบ้านคนดังที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะติดตามได้เลยสนุกสนานแน่นอนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
หวานเป็นลมขมเป็นยาสุขภาพ
นี่ไงเมื่อกี้คุณอากาศร้อนไงเดี๋ยวร้อนในกินให้มันเลี้ยงๆหน่อย
เร็วๆฮวบๆเลย เปิดฝาดกเลย
เออ